ช็อกจริงค่ะคุณน้า ไม่คิดว่าจะได้ยินชื่อ Bill Gates มหาเศรษฐีผู้ใจบุญถูกแฉเอี่ยวคดี Jeffery Epstein ล่าสุดมีภาพถ่ายล็อตใหม่จากไฟล์ของ Jeffery Epstein มหาเศรษฐีชาวอเมริกันที่ถูกเปิดโปงว่าเกี่ยวข้องกับขบวนการค้าบริการเด็กและการจัดหาเด็กให้กับกลุ่มคนมีชื่อเสียง ก่อนหน้านี้มีบุคคลระดับบิ๊กมากทั้งในและนอกสหรัฐถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับเอปสตีนมาแล้วหลายคน ไม่ว่าจะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงอดีตเจ้าชายอังกฤษที่ตอนนี้กลายเป็นนายแอนดรูว์ เมลเบนวินเซอร์เพราะถูกถอดยศสังเวยคดีนี้ไปแล้ว เมื่อวานนี้สมาชิกพรรคเดโมแครตปล่อยภาพล็อตใหม่มาแล้วค่ะ ซึ่งหนึ่งในภาพที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือรูปของ Bill Gates มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้ง Microsoft ที่กำลังยืนแนบชิดกับผู้หญิงค่ะ ที่ช็อกก็เพราะว่า Bill Gates เป็นคนที่มีภาพลักษณ์มหาเศรษฐีผู้มีใจบุญสุนทาน ชอบบริจาคเงินเป็นที่เคารพมาตลอด ไม่มีใครคิดว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนแบบเอปสตีน โดย Bill Gates ก็ยอมรับว่าเคยคบค้าสมาคมกับเอปสตีนจริง แต่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดใด ๆ ทั้งสิ้น นอกจากนี้เคยมีข่าวด้วยว่าอดีตภรรยาของ Bill Gates ระบุว่าการที่อดีตสามีไปรู้จักกับเอปสตีนเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตพวกเขา และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่นำไปสู่การหย่าร้าง และที่สำคัญภาพที่ถูกปล่อยออกมาครั้งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากคลังภาพทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน ภาพเท่านั้นนะคะ ยังมีภาพอีกจำนวนมากที่รอการเปิดเผย ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าจะมีรูปใครโผล่ออกมาให้ช็อกกันอีกหรือไม่ค่ะ